อ้าว
หลอกค่ะแล้วไปเลย
เฮ้ย
อะไร
เจอพวกมึงนะ
ทำไม
กูเบื่อจริงๆเลยต้องมาเจอมึงเนี่ยทำไม
เบื่ออะไร
มาขวางทางกูไหมเนี่ย
อ้าวก็มาขวางทางก็มาคุยกันหน่อยเนี่ยทำไมอ่ะ
ฮะ มึงไม่ต้องมาคุยกับกูวันนี้ที่กูขึ้นมาองค์จักรพรรดิไตรภพกูมีเรื่องจะมาทูลฟ้ององค์จักรพรรดิไตรภพ
เดี๋ยวพ้องเรื่องอะไรวะ
กูจะฟ้องว่าแม่ทัพเทวัน กอดจูบสุนันนี่
เออ กูก็มีเรื่องมาฟ้องเหมือนกัน
มึงมีอะไร
มันน่ะแค่กอดจูบแต่กูจะฟ้องว่ามึงน่ะปั้มสุนันทินีมา
เฮ้ย มึงเห็นเหรอ
กูเห็นเต็มสองตาเลย
ถ้าหากว่ามึงเห็นเหตุการณ์ครั้งนี้กูไม่ฟ้อง
มึงไม่ฟ้องกูก็ไม่ฟ้องแต่กูจะให้เพื่อนกูจับตามองมึง
เออ อันนี้แล้วแต่มึงจะทำอะไร
ได้เลย
เจ้ากันไปเว้ย เจ้ากันไปมึงกับกูไม่มีอะไร
จับตามองเพื่อน
ถวายพระโคมไม่ยังค่ะไม่ออกไม่ได้ มึงเป็นไร
เอาจับตาดูมึงอยู่อะ
เออกับฉันไม่ได้อยากจะขอ
ไม่ได้จะขอ
อยากจะขอ
ขออะไรวะ
เออขอขึ้นเฝ้าพระองค์ตรงนี้เลยพี่ค่ะ
เจ้า
แอร์เย็นๆสักตัว
ทำไมอ่ะ
ร้อน
คุณว่า บัดเดี๋ยวนี้ข้ารู้แล้วว่าชัยชนะเป็นของเรา เจ้ากลับไปพักผ่อนซะ แล้วพรุ่งนี้สามโมงเช้าได้ขึ้นเฝ้าต้องการสิ่งใดใครขอข้าจะประทานให้
เราได้กล่าวเพื่อองค์ท่านไทยและเก่าฉัน ทูลลาเลยนะพี่ค่ะเฮ้ย มึงทั้งสองคนน่ะกูฝากไว้ก่อนนะเว้ย ครั้งนี้เป็นโอกาสของมึงไม่เป็นไร กูไม่ว่า แต่ครั้งหน้า ถ้าเป็นโอกาสของกูแล้วก็กูเลย จะกลับมาเอาคืน จะเอาคืน
เฮ้ยเป็นไร แม่งยำด้วย กูบอกแล้วให้เลิกเอาขี้แมวสีฟันนะ แม่งใช้ขี้แมว